ตัดหญ้ากันยกใหญ่เลย วันนี้เจอเป็ดสามสี่ตัวค่ะ ลอยน้ำไปโน่น วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ อยากมาตกปลากันค่ะ นานแล้วไม่ได้ตกปลา เมื่อวานมีฝน วันนี้ไม่มี มาตกปลาสักหน่อย ใบไม้สวยๆ เหลืองอ๋อย ธรรมชาติสวยงามมากค่ะช่วงนี้
Ville, se olisi tän kehtaa.
Otatte vastaan.
Mä justiin sanoin, vastaan.
Hyvä. <laughs> Pitää kalastamatta. Ei hopeta puhelin aina. สายนี่เข้าไม่หยุดเลย ยังกับนักธุรกิจนะ Oh my god. คนมาตกปลา คนโทรก็โทรจังเลย วันนี้เรามาทำกิจกรรมกันอีกนะคะ ตะวันแดงแจ๋เลยค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ Mikä nyt aika? ฮะ Odota. คนคนนี้นะว่าจะไปไหนแล้วไปปุบปับ สุดยอดเลย ทำเป็นตาเฒ่าใจร้อนไปได้ เปลี่ยนที่ค่ะ ลงกินน้ำสวยงามค่ะ
Jos jossain vielä mä kohtaisin sun, niin pois sua päästäisi en. Vaan
วันนี้เห็นชัดมากเลยค่ะ
korvaasi huiskaisin sanoja rakkauden.
Hienosti menee koko tai.
Kuinka taisinkin kohta vain ja haave vaan liikkuu syntistä kehtaa lempeä taitaavan jää.
โค้งอย่างสวยเลยวันนี้เห็นเต็มตัวเลยค่ะ
Liikkuu syntistä kehtaa lempeä taitaavan jää.
มอลลี่ขับรถกระโดกกระโดอยู่ ฝนมืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ